สวัสดีค่ะ วันนี้มาแกะกล่องประจำสัปดาห์เช่นเคยนะคะ งวดนี้ก็เป็นตุ้มหูเหมือนเดิมค่ะ ลองมาดูกันว่าวันนี้ได้อะไรมา เป็นลายใหม่ที่เพิ่งมาเลยนะคะ แล้วก็ไม่เคยเห็นมาก่อน แสดงมันเป็นแบบกลมๆตุ้มจิ๋ว นี่ แล้วก็เป็น CC อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวถอดออกมาให้ดู นี่เลย มันอารมณ์เหมือนแบบ เหมือนมุกของ Dior อะค่ะ แต่ว่าอันนี้ทำเป็นของ Chanel กลมดิก ใส่ออกมามันก็จะแบบเก๋ๆอะค่ะ ไม่แบนๆ ไม่ซ้ำใครเหมือนรุ่นลายอื่น เดี๋ยวมาดูความไซส์ของมันว่า มันจะรัศมีมันประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยว ยังไงดี ใส่ลงไปที่ฐานก่อน จะได้วัดได้ง่ายๆ น่าจะประมาณ1เซน ประมาณ1เซนนิดๆอะค่ะ แต่ว่าเขาก็จะนูนขึ้นมาด้วย ถ้ามาลองเทียบกับคู่ที่เพิ่งซื้อไป2สัปดาห์ก่อน รัศมีมันน่าจะเท่ากับ C ตัว C ครึ่งหนึ่งแหละ ก็อะไหล่มันจะเป็นไลท์โกนะคะ ตอนนี้ Chanel จะชอบทำไลท์โกออกมา เพราะว่ามันก็จะได้แบบบางมุมทองบางมุมเงิน มันจะใส่กับเสื้อผ้าสวยกว่า ก็ได้ลายใหม่มาก็เลยมาอัปเดตเพื่อนๆนะคะ เผื่อเพื่อนๆสนใจ วันนี้ก็มารีวิวสั้นๆค่ะ ตัวนี้ก็น้ำหนักไม่หนักนะ เบาๆ ก็เหมาะกับใช้ในชีวิตประจำวันใส่ชุดทำงาน จริงๆใส่ไปงานก็น่าจะได้นะ คู่นี้มันก็ดูหรูหราดีนะ ดูเก๋ๆดีค่ะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่ IG หรือว่า Facebook Chanel _chosen CHOSEN นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าแบบคลิปแบบนี้มีประโยชน์ฝากกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ